ครับสวัสดีนะครับท่านผู้บริหารสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ที่อยู่ที่ที่สำนักงานใหญ่แห่งนี้แล้วก็ที่สำนักงานภาครวมทั้งที่ศูนย์จัดการธนบัตรด้วยนะครับ ปีนี้ก็เป็นนับว่าเป็นปีที่พิเศษยิ่งนะครับ ที่เรามีโอกาสที่จะออกธนบัตรที่ระลึก ถึงสองครั้งนะครับ ในวันที่ สิบสอง สิงหาคมของปีนี้นับว่าเป็นวันมหามงคล อีกวันหนึ่งของปวงชนชาวไทยนะครับเนื่องจากเป็นวันที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ จะทรงเจริญพระชนมพรรษาครบเจ็ดรอบนะครับ วันนี้ผมจึงยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะเรียนให้ทุกท่านได้ทราบว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยได้จัดพิมพ์ธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ธนบัตรที่ระลึกที่เราจัดพิมพ์ในครั้งนี้นะครับมีแนวคิดในการออกแบบ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เพื่อให้ปวงชนชาวไทยได้ร่วมกันรักษาและภาคภูมิใจ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ ครับที่ทรงอนุรักษ์สืบทอดและพัฒนามรดกทางศิลปวัฒนธรรมให้เจริญรุ่งเรืองโดยต่อเนื่อง เพื่อให้เป็นสมบัติศิลป์แห่งแผ่นดินไทย จนได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่าอัคราภิรักษ์ศิลปินซึ่งมีความหมายว่าศิลปินยิ่งใหญ่ผู้ปกปักผู้ปกปักรักษางานศิลปะ ภาพด้านหน้าของธนบัตรที่ระลึกฉบับนี้นะครับจะมีลักษณะ ขนาดและสีเช่นเดียวกับธนบัตรชนิดราคา 500 บาทแบบ สิบหก ที่ใช้หมุนเวียนกันอยู่ในปัจจุบัน ส่วนภาพด้านหลังนะครับได้เชิญพระฉายาธิสลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในฉลองพระองค์ชุดไทยบรมพิมานเป็นภาพประธาน โดยมีพระบรมฉายาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พร้อมทั้งพระราชโอรสและพระราชธิดาเมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์ นอกจากนี้ก็ยังมีพระฉายาธิสลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ขณะทอดพระเนตรผลงานศิลปาชีพ มีตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ ภาพโขนพระราชทานชุดจองถนน ภาพกระเป๋าย่านลิเภาซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพที่เรารู้จักกันดีนะครับ แล้วก็มีภาพพันไม้ในพระนามาภิไธย คือดอกคัทลียาควีนสิริกิติ์และดอกกุหลาบควีนสิริกิติ์เป็นภาพประกอบด้วย สำหรับลักษณะต่อต้านการปลอมแปลงของธนบัตรที่ระลึกฉบับนี้ก็จะเหมือนกับธนบัตรชนิดราคา 500 บาทแบบ สิบหก ครับและเพิ่มลักษณะพิเศษบริเวณด้านหลังของธนบัตรเพิ่มขึ้นนะครับ โดยลายรัศมีเบื้องหลังพระฉายาสาธิสลักษณ์และภาพกุหลาบควีนสิริกิติ์ ในส่วนที่พิมพ์ด้วยสีส้มจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเรืองแสงเมื่อส่องภายใต้รังสีเหนือม่วงหรือรังสี ยู วี นะครับ ธนบัตรที่ระลึกนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยจัดพิมพ์จำนวน ยี่สิบ ล้านฉบับ มีกำหนดจ่ายแลกในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ ประชาชนสามารถติดต่อขอแลก ตามราคาหน้าธนบัตรนะครับเป็นการขอแลกได้ตามราคาหน้าธนบัตรที่ธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งและสถาบันการเงินเฉพาะกิจนะครับ นอกจากนี้ในครั้งนี้นะครับเราได้ร่วมกับสถาบันการเงิน ที่จะเปิดให้มีการสามารถที่จะแลกได้ผ่านตู้กดเงินสดอัตโนมัติหรือเครื่อง เอ ที เอ็ม ที่อยู่ตามหน้าสาขาธนาคารที่มีสัญลักษณ์ที่กำหนดด้วยนะครับแต่เวลากดก็จะต้องกดให้ลงท้ายด้วย 500 บาทนะครับถึงจะได้ธนบัตรชุดนี้ออกมาครับ ท้ายที่สุดนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งสถาบันการเงินและก็องค์กรที่ปฏิบัติงานด้านเงินสดครับที่จะให้ความร่วมมือในการแจกจ่ายธนบัตรที่ระลึกฉบับนี้ไปยังประชาชนทั่วประเทศอย่างทั่วถึง และขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกแขนงนะครับที่ช่วยเป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์การใช้ออกการออกใช้ธนบัตรด้วยดีเสมอมาขอบคุณมากครับ